สวัสดีครับ รับอะไรดี หมูล้วนหมูสาหร่ายรวมกันได้ครับผม ราคาตามนี้นะครับ
ตอนเนี้ยผมไม่มีตังค์กระเป๋า
อ๋อ
ผมขอกินฟรีสักถุงหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ เอาชุดหนึ่งนะ
ครับผมชุดหนึ่งครับ
เอาชุดชุดกี่ลูกดี
กี่ลูกน่าแต่พี่นะครับ
เอาแปดลูกสิบลูกแล้วแต่ เอากี่ลูกดีเอาเอาเอาอิ่มเราอ่ะ
เอา ชุดเล็กสุดแปดลูกนะครับ ผมเอาแปดลูก
เล็กสุดนะ อิ่มนะ
ครับผม
โอเคนะ
เดี๋ยววันหลังผมเอามา
ถ้าไม่พอก็อีกชุดได้นะครับ ไม่เป็นไร เออ
ขอบคุณครับ
บางที
ครับ
คนคนไม่มีก็ไม่มีจริงผมก็เคยไม่มีนะ แต่ว่ามันก็มันก็ผ่านมาแล้วล่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
ขนมจีบครับผม
มีอะไรบ้างเอ่ยโอ
มีหมูหมูล้วนกับหมูสาหร่ายครับผม
้ เอาสิบลูกแล้วกันครับรวมกันครับผม
ครับ เหลือวันสิบลูกนะ
ขายดีไหมครับเนี่ย
ก็พอได้อยู่ครับ
ขายเนี่ยกี่โมงแล้วครับ
ผมออกมาสิบโมงครับผม
ฮะสิบโมงเช้า
สิบโมงครับผมเลิกสี่ทุ่ม
ป่านนี้ยังไม่เข้า ยังไม่เข้าบ้านอีกเหรอ
โอ้เอาให้หมดนี่ก่อนครับ
หมดทุกวันไหม
ก็ไม่หมดหรอกครับ ไม่หมดก็เหลือน้อยๆก็เข้าบ้าน ครับผม
คุณพี่ชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
บุญช่วยครับ
ปกติมีคนมาขอกินบ่อยไหมครับพี่บุญช่วย
ก็มีบ้างครับ เมื่อเมื่อสักครู่ก็มีมีคนมาขอกิน เราก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะ
ก็เลยให้เขาไปเลย
ก็ ขายขายของก็เราไม่มีเวลาทำบุญใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนกับได้ทำบุญไปในตัวไง้
โอ ความคิดดีมากเลยครับ
ใช่ไหม
แล้วไม่กลัวโดนหลอกเหรอ
หลอกคำว่าหลอกคือ เออหลอกเอาใจเราไปแล้วก็
ใช่
เราใจบริเราบริสุทธิ์อยู่แล้วเราก็
อ๋อให้ไปแล้วก็ไม่คิดอะไรแล้ว
ไม่ได้คิดอะไรแล้ว
โอ
ให้ก็คือ
้
เขาได้กินน่ะ
พี่บุญช่วยรู้ไหมว่ามันรวยมากเลยนะไอ้คนนั้นน่ะ
เฮ้ยอันนั้นเรื่องของเขาแล้วไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรผมเฉลยก็ได้ วันนี้ผมมาจากกังนัมคลินิกครับ ของผมเท่าไหร่ แล้วของน้องคนเมื่อกี้เท่าไหร่
แปดลูกสามห้าอันนี้สี่ห้าเป็นแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทพอดี เอาไปเลย
ครับผม
นี่ครับ
แปดสิบ
ไม่ต้องทอนครับ
โอเคขอบคุณมี
กังนำคลินิกอยากทำความรู้จักกับคนดีๆ
มีที่ไม่ด้วย
มีน้ำใจอย่างพี่บุญช่วย พี่บุญช่วยเอาไปหมดเลยครับ
เฮ้ยมันมันเยอะไปมั้ง
ไม่เยอะครับ ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ปีนี้แล้วกัน
โอ้
กังนำคลินิกอยากจะมา
งั้นงั้นขอขอเล่าไปแล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์คือ
อยากให้รับไว้ครับ
โอเคครับ
ใช่กังนำคลินิกอยากมาเป็นกำลังีใจให้พี่บุญช่วยด้วยครับ
ขอให้ช วิตรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะครับ
ครับผม
มีความสุข happy ทุกปีทุกตลอดไปจนสิ้นอายุขัย